มื้อนี้เอ๊ดเทวดา ชนหางครับ ธนพัฒน์การช่าง หนึ่งแสน หรือสิบกับพัน นี่คือขั้นตอนเช็ดล้างก่อนลงนม คิวต่อไปคือ อ๊ดเทวดา ในงานประเพณีบ้านเขื่องคำมื้อที่สอง ผู้ต่อก่อนของ อ๊ดเทวดากำลังจะจุด ธนพัฒน์ นี่คือหนึ่งน้ำชัย
ยี่สิบห้าสิบห้า ยี่สิบห้าสิบห้า ครับ
นี่คือขั้นตอน เซฟเล็กเสียง
เดี๋ยวตามมาพี่น้องก็ต้องเบิ่งนะครับ การวนอยู่ในป่านั้นคือเดียวใส่หัวโตเบาๆครับแล้วก็ที่ขยับขยับวน
นี่คือลำโตแอดเทวดา
พวก น้องผมโพสต์ผมโพสต์ เขาต้องคอมเมนต์อะไรเนาะ
น้องฟ้าใสมา
ได้ตังค์ครับ ไม่มีอะไรเลยได้ตังค์คนเขาทำมาหากินครับไม่ได้เล่นเรา ว่าคนเห็นด้วยน้ำหมอเต็มให้
วันนี้ทางแอด
สองร้อย
ทางเน่ง โกโตะ เทียบไปหน่อยมากในสนาม เรื่องนี้บ้านเขื่องคำ
ยังกันต่อได้ป่านั้นยังเบือเดียวครับ
หาหมูทั้งพุ่นล่ะไอ้อยู่พี่
ปล่อยโยกปล่อยหมุนตีไปวงจุดแก้
ฮะ
เดี๋ยวมีจุดจะต้องพี่น้องกันจังเบิ้งนะครับลงบอกไกลดอก
มีแต่ซิมเขาบอกเออพอ
มันจะไหลฟ้าเรื่อยๆนะครับ ให้ความสนใจนำ สองร้อยสี่สิบผ่านไป
ต่อไปคือขั้นตอนลงนม ลงโต เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเฮ็ดหุ้งไฟก่อนที่เข้าฐาน
เดี๋ยวมากระทบขาวไล่หน่อยพี่น้องจังเบิ้งนะครับ ลองเบิ้งได้ไป สองร้อยเจ็ดสิบพัน ครับผม เบื้อง เมฆขาวน้อยๆนะครับ หางมันจะอยู่สูงขึ้นไปครับ กลุ่มขาวที่มันเป็นแพร่ๆน้อยๆกลุ่มเดียวนะครับหางมันอยู่สูง
นี่คือขั้นตอน ลงนม เหล็กยอด
คุยกับทีมงานของทองภักดีครับ ทองภักดี ก็ต้องใส่มือหน้าที่ของเอ๊ดเทวดาเลย
เหล็กยอดลงนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ คือร่าง เหล็กสุดท้าย ลงนม เหล็กสุดท้ายก่อนที่เข้าเตา
ครับรอการตลาดนะครับ รอการตลาดของทองภักดีครับ ต่อจากความภักดีเป็นพวกเจริญนะครับ ฝั่งนั้นทางซ้ายมือเป็นหน้าที่ของเอ๊ดเทวดา ยี่สิบหกสิบยี่สิบหกสิบ น้องแก้วมอง
นี่คือ
อำนาจเจริญ
ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เอาเข้าฐาน
ทองภักดี ยี่สิบ หกสิบนิ้วเลขกำกับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานนางน้อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานทีมงาน Ed เทวดาเดินทางมาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย มาเมื่อนี้นำไปแสนทอหามาจุดซอยขอให้โศกโศกมันหมาน สิบบ้านซาหาบ้านลือขึ้นสูงสูง
ความปลอดภัยนำเป็นลำดับหนึ่งนะครับ
ลงซาซา
พี่น้องขยับขยายออก
สมความมุ่งมา่ปรารถนาสาสาสาธุ
รถทุกมอง
Ed เทวดากำลังเอาบั้งไฟเข้าฐาน
ขึ้นสูงสูง ลงสตาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปที่งาน ทองภักด
การต้มวิธีตักี
จงโชคหมานสามสองไป
Ed เทวดากำลังเอาบั้งไฟเข้าฐานในงานประเพณีบ้านเขื่องคำ
วางหางเอ๊ะ
วันที่สิบเจ็ด เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตีตาไป
น้องฟ้าใส
หาง
Ed เทวดาขวัญใจมหาชนกำลังเอาบั้งไฟขึ้นฐาน
ที่จอย หมุนตีเป็นวงแคบ ใส่หัวเป็นฐานใส่ปลายหางหมุนรอบเป็นเข็มนาฬิกา ควันยังติดมาบางๆ
Ed เทวดาเอาบั้งไฟขึ้นฐานในงานประเพณี บ้านเขื่องคำมื้อที่สอง
โอ้ยจะเป็นมาบอกอยู่ไกลเนาะ ด้านตะเขาบ่ได้ยินเสียงเนาะเสียงบนเนาะมาห้องใส่ไม้เอา
เอาบั้งไฟขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ของต้อง แล้วก็ตกแต่งอยู่บนฐาน
ไม่ได้อย่างไร
ฮะ
นี่คือการ
สองร้อยครับเจ็ดสิบผ่านไป
เร่งก่อนที่ตกแต่งอยู่บนฐาน
กับขออีกร้อย
อยู่หัวบั้งไฟนั่นคือเน่งน้ำชัย กลางต้น ภูตะ
ตำแหน่งหางมันจะอยู่เหนือตะเวนขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เสื่อมภาพภาพอยู่เหนือตะเวนมันสิคอย ไหลๆออกทางขวาครับ ให้ดำมันขึ้นตรงน้ำเด้อฟังนั้น ขึ้นตรงนั้นอยู่ทางไฟดำละ อยู่ทางด้านขวาของ
ครับบ่ถึง
ในมุมข้างของการตกแต่งอยู่บนฐานของเอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน
ตามลงมา เออ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบคะแนน
มุมข้างเดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายมุมตรงมุมหลัง
เรามาคุยกับบันไดช่างเลยนะครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตกแต่งอยู่บนฐานของ ขวัญใจมหาชนเอ๊ดเทวดา
หลังจากเอ๊ดเทวดาทะยานออกเป็นหน้าที่ของหนุ่มเมืองศรีนะครับ
นี่มุมนี้ของ เอ๊ดเทวดา
ฐานนั้นหนุ่มเมืองศรี
นั่นเทพไปหน่อยถือ
หลังจากหนุ่มเมืองศรีเป็นนครฟ้าห้วนบวก เพชรคำเก้าน้อย
เรือไม้กำลังล็อกหางอยู่
โลเงิน
สร้างแอดอยู่ทั้ง
ฟังนี่พงเจริญแสงสุรีสองพนมเบิกฟ้าดอกไม้
ล่าง อยู่ขั้นสุดท้ายนี่คือสร้างแอด ในการล็อกหาง เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อ่าช่างไม่มีเอเลยคุยน้องคุยกันเลย
ณบริเวณแห่งนี้
แอดกำลังไหว้
ช่างไม่มีตัวเลขพี่น้อง
หลานทีมงานแอ๊ด
ศาล
คุยกัน
เทวดามาเมื่อนี้มาบ่ได้ลบหลู่
การตลาดของเทวดานะครับ
ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดามาขอฝากชื่อฝากเสียงฝากเป็นลูกเป็นเต้า
พมตนะครับ ช่างไม่ต่อย
ฉะนั้นแล้วก็ขออำนาจอิทธิฤทธา
กรรมการว่าช่างไม่ต่อยนะครับ
พี่น้องคุยกันเลยนะครับ
หลายจงดลบันดาลนำนำชู้ ให้ไฟแสนทีมงานแอ๊ดเทวดาบางนี้ขึ้น ลงซาซาทำเวลาได้สี่ร้อยห้าสิบแน่นอนจ้า
ครับนับตอนนี้นะครับผมมีตัวเลข พี่น้องขึ้นว่าเลขใดนะครับเหมาะสมนะครับคุยกันครับ เสือในว่าพี่น้องมีเลขในใจอยู่แล้ว
เลขกำกับแอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน สามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสิบห้า
โอ้ขึ้นที่หายเร็วเลย
วิ
สิบนาที
เหลืออีกเจ็ดวิ
สามร้อยเจ็ด
นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นครับขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดา
สามร้อยเจ็ดสิบล่างสี่ร้อยสิบห้าวีนะครับพี่น้องแฟนมาแชร์
เลขกำกับสามร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อยสิบห้า
กับทีมงานของแอ๊ดเทวดา ขอบคุณทั้ง พ่อใหญ่สมศรี อยู่คงของพี่น้องคงใต้
ทุกจุดทุกมองทุกต้นปลอดภัย เอาไว้ครับ เชิญครับพี่
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปทีมงาน แอ๊ดเทวดา จงโชคดี
สาม สองไป
ไป ดันไป ดันไป ที่นี่เลย
ที่นี่เลย โอ้ย สุดคักว่ะ
ล่างไป ล่างล่างดีๆล่างแล้วยังคอยเลี่ย
ล่างฟ้า
ล่างไป
ล่างฟ้า
แอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชนราคามหาโหด
สี่สิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบ ถึงสี่ร้อยสิบห้าวิ
ห้าสิบ หัวไฟแยบเบิดเรียบร้อย
หัวไฟแย่เปิดเรียบร้อย
ครับเขาหนาๆนะครับ
ล่างไป
เขาหนาแล้วก็ดับไว้ครับ
ดับเรียบร้อย
เขาหนาแต่ดับไว้ เกิดวันเก็บดีครับ ร้อยผ่านไป
ร้อยพันป่าย
หางดี
หางดี เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพ
หมุนตีเป็นวงเก็บแค่
รอคำตอบสุดท้ายในกรรมการว่าที่ได้เท่าใด
คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับนิ่ม
เอ๊ดเทวดาขวัญใจมหาชน
ควันยังออกมาโปรยปลาย
บางนี้ขึ้นสูงไปบอกเลยเพราะว่าข่อยซุ่มข่อยซุ่มกล้องข่อยไปปุ๊บมันมันบ่เห็นไงนะ
เองนำใจว่าสูง ทางแอดเป็นกำลังล้นล้น
มันอยู่ตรงนะครับอยู่ตรงกลางน้ำเลยนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆพ่อนะครับ
ไม่ยานใหญ่แห้งต้นย่อ
แต่มันเป็นด้านบนบ่มีลมนะครับ ด้านบนบ่มีลม
ทางแอด มันกำลัง
เดี๋ยวเท่าไรแล้ว เดี๋ยวเท่าไรแล้วเดี๋ยวเท่าไรแล้ว
เวลาเวลา
เดี๋ยวไรบันไดแล้ว
คอยโยกคอยหมุนลดระดับนิ่มๆเกิดตัวอยู่ในมือควันตลอด
แดง แดงมาบ่ แดงอยู่เรื่องบ่
เอาตรงๆเลยนะพี่น้องเด้อนี่เราคุมควันนี่นะครับตรงๆเหลี่ยมแม่เหลี่ยมแม่ อ่าพวกเราก็ต้องสืบนะครับตอนนี้ผมไฟมันอยู่ตรงๆ
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
นี่ครับไฟอยู่ตรงๆเลยครับ
สาหีไม่ผ่าตาไปนะมั่งตาบ่ถือกับพี่น้องต้องเบิ่งกันไปนะครับ
เบิ่งกันไป
นะเบิ่งนะครับนี่
ดูกันไปเรื่อยๆกับเลขมันสูงนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆเลขมันสูง
ดูกันไปเรื่อยๆครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ คอยโยกคอยหมุน
ปีศาจหางกำลังทำงาน
เบาเบา
เบาๆอย่าปูเด้อผมไปลูกหลานผมไปปุญญาสมศรีเด้อนี่ผมไปปุญญาสมศรีบ้านเขื่องคำเด้อนี่ บอกให้เพิ่นเด้อปูเด้อ ผมไปปุญญาสมศรีแล้วปุญญาบ้านเขื่องคำมันนี่เพิ่นจ้างมา
เหลี่ยมแม่เหลี่ยมแม่ที่นี่ อ่าเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ตรงตรงครับตรงตรงนี่ อ่าแต่ว่าถือว่า ตาเป้ากับเบิ่งได้แล้วนะครับตาเป้ากับเบิ่งไว้แล้ว นี่ นี่ละวนลงพวงลงพวงอยู่นี่นะครับนี่ นี่คุณควนนะพี่น้องคุณควนขาวๆแตกๆนะครับสามร้อยผ่านไป
เออสุดยอดมันว่ามันนี่สุดยอดโอ้
กันไปเรื่อยๆ
สุดยอดสุดยอด เรียกกันหน่อยว่าสุดยอด
มันสูงนะครับ สามร้อยครับ
นี่ครับบั้งไฟ
ยี่สิบผ่านไปขออีกร้อยหนึ่งนะครับ
แมมแมม ได้ร้อยหนึ่งนะ
ขออีกร้อยหนึ่ง เบิ่งกันไป ร้อยหนึ่งในสบายมาก
หลายมากร้อยหนึ่งอ่ะ
โอ้โหเบิ่งไปก่อนมันบ่ทันลง
เอออ่าเบิ่งเลยนะครับนี่
ครับผม
เบิ่งลักษณะจากความเบาเบิ่งลักษณะจากกระดาษ
เพราะว่าถ้ามันต่ำมากมันก็ต้องหนักกว่าเก่าอยู่แล้วนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเบิ่งกันไปเด้อนะครับ ครับ สามร้อยห้าสิบผ่านไป ครับ อย่างน้อยๆอ่ะกูโตะหนึ่งแสนบาท
นี่นะครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วนะครับนี่หางหางกุ้งควัน
ตอนนี้ได้กูโตะได้หลายประเด็นเจ็ดสิบห้าบ่
หางกุ้งควันนะครับนี่หางกุ้งควัน
เออกำลังได้กองเชียร์
กูโตได้เจ็ดสิบห้านะครับ
ได้เนียงน้ำใจอยู่
นี่นะครับเห็นบอลในกล่องตอนนี้ผมไม่เห็นยังเลยเพราะว่ามัน
ครับ
ฝ่ามันแจ้งนะครับตอนนี้
สามร้อย เจ็ดสิบหกผ่านไป
สามร้อยเจ็ดสิบหกพันไปแล้วนี่นะครับ
นะแพ้แรกกินแล้วเบิ่งต่อไปได้อพี่น้องเด้อ
รถกลุ่มควันลงมาแล้ว รถกลุ่มควันลงมาแล้วรถกลุ่มควันลงมาแล้ว
ให้ความสนใจมากๆเลข ยี่สิบให้ความสนใจมากๆ
นะครับรถแล้วรถฝ่าไล่ๆ
นะคง
เนี่ยมันสร้างแอดมันกำลัง
ลงมาแล้ว เดี๋ยวมาช่วงนี้นะครับ
ล้น
เลื่อมแล้ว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 
มันก็เล่นอยู่น้ำกันนี่ละไปน้ำกันนี่ละ
สุดยอดสุดยอด
นี่นะครับนี่นะครับนี่หางหางของเอ๊ดเทวดาครับบ้านเพียงคำ
ครับ สี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยผ่านไปแล้ว
สิบวิผ่านไป
สิบวีก็ผ่านแล้วสิบวีก็ผ่านแล้ว
สิบวิกินก้อนนะครับสิบห้ากินไป
สุดยอด
เบิ่งไปครับ
ทางแอดว่าสุดยอด
ยี่สิบกินไป ครับเบิ่งไปเรื่อยๆยี่สิบห้ากินไป
นี่ครับ
กำลังจะเคลื่อนเข้าหาคุณฝ่าขาวนะครับสามสิบกินไป
สี่ที่มาเนี่ยละ
กินหอดขน หัวขาวๆจะแจ๊กนี่
นี่ยกไปก็ไม่นะครับ
เคลื่อนโต๊ะเข้าไป ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา
ตามลงมาตึง
ตึง สี่ร้อยห้าสิบ
เอ้ยสุดยอดเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบเอสเทวดา